ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผม พงษ์พัฒน์ดอกบัวหลวงนะครับเจอกันเช่นเคยครับกับที่นี่ครับคว้าเข่าคูคุยนะครับเป็นสัมมนาใน เรื่องอะไรวะ
นอกกรอบมากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค